ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าอิงประวัติศาสตร์เรื่องมหากาพย์ชาวอินเดีย อาณาจักรโชลาอยู่ภายใต้การคุกคามจากกองกำลังทั้งภายในและภายนอก มงกุฎราชกุมารอาดิตยา น้องชายของเขาอรุณ และจักรพรรดิซุนดารา จึงต้องแยกจากกันตามสถานการณ์ ขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดคำว่าติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดหนังใหม่สนุกๆนะคะ ความปลอดภัยและสันติภาพของอาณาจักรขึ้นอยู่กับผู้ส่งสารเพียงผู้เดียว เขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนันดินี แฟนเก่าของกาลี ที่จะวางแผนโค่นล้มอาณาจักรโชลาทั้งหมด มาค่ะ มาฟังสปอยกัน เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน ในวังที่ชื่อว่าโจสำราญ มีลูกชายของพระราชาซุนเดอร์โจนสองคน และลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายคนโตชื่อว่าอาดิตเกิลกิเลล ลูกชายคนเล็กชื่ออรุณโมจี ผู้คนมักจะเรียกเขาว่าโปนีอัลแซลมอน เพราะตอนเขาเด็กๆ เขารอดจากการจมน้ำในแม่น้ำที่ชื่อว่าโปนี ในวังที่มีชื่อว่าตันโจน พระราชาซุนเดอร์โจราป่วย ในทางกลับกันที่เมืองชิมรา อรุณโมจีกำลังสู้รบกับพระราชามาฮินเดอร์ และอาดิตเกิลกิเลลอยู่ที่เมืองโนเติน กำลังสู้รบกับกลุ่มคนปันโม หลังจากนั้นอาดิตก็ได้รู้ว่ามีการวางแผนการชั่วร้ายในวังกันดู เพื่อที่จะทำการสืบว่าในวังกันดูกำลังวางแผนอะไรกันอยู่ อาดิตส่งเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าบันทิอายานไปสืบ อาดิตบอกกับเพื่อนเขาว่าถ้ารู้อะไรมาก็ให้ไปบอกพ่อของอาดิต ก็คือพระราชาซุนเดอร์โจรา และน้องสาวของเขากุนดาเวน พอบันทิอายานไปถึงที่วังกันดู เขาก็ไปหาทหารหรือนักรบที่แข็งแรงที่สุดในโจวัตที่มีชื่อว่าเบิร์นมิตู เบิร์นมิตูแต่งงานกับพระราชินีที่อายุน้อยกว่าเขาเยอะมากๆที่ชื่อว่านันดินี พระราชินีนันดินีสวยมาก พอบันทิอายานไปถึงวัง เขาก็แอบฟังเบิร์นมิตูกับเหล่านักรบหรือทหาร พวกเขากำลังคุยกันว่าเขาจะยึดตำแหน่งพระราชาซุนเดอร์โจรา และให้ลูกชายของเขาที่มีชื่อว่าอาดิตขึ้นครองราชย์แทน แต่คนที่สมควรที่จะได้ขึ้นครองราชย์คือลูกชายของพระราชาเกินเดินอาดิตที่ชื่อว่ามาดูระเติน ในระหว่างที่เขาคุยกัน มาดูระเตินก็มาพอดี เขาปฏิเสธที่จะขึ้นครองราชย์ แต่เบิร์นมิตูและเหล่าบรรดารัฐมนตรีก็พยายามโน้มน้าวใจให้มาดูระตูขึ้นครองราชย์ บันทิอายานได้ยินทุกอย่าง เขาอยากจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปบอกกับพระราชาซุนเดอร์โจรา แต่ในระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปบอก เขาเจอพระราชินีนันดินี เธอยื่นแหวนให้กับเขาและยังบอกให้เขามาเจอเธอในลานอันโจนในวันพรุ่งนี้ จากนั้นบันทิอายานรับแหวนนั้นและเดินทางไปหาเสนาบดีของอันโจน และบอกกับเขาว่านันดินีได้ให้แหวนนี้กับเขาและได้ส่งข้อความมาให้พระราชาซุนเดอร์โจรา พอเสนาบดีได้ยินเช่นนั้น ก็พาบันทิอายานไปหาพระราชา และเล่าทุกอย่างที่เขาได้ยิน พ่อเสนาบดีได้ยินเช่นนั้นก็โกรธและสงสัย เพราะบันมิตูเป็นน้องชายของเขา เขาเลยบอกให้ทหารจับบันทิอายานไปขัง แต่บันทิอายานก็ได้หนีออกไปได้ จากนั้นเขาก็รีบไปที่วังของนันดินี เขาบอกกับนันดินีว่าเขามาที่นี่เพราะอาดิตบอกให้เขามาสืบ และเขาจะเอาข้อมูลไปบอกกับพ่อและน้องสาวของอาดิต นันดินีบอกกับบันทิอายานว่าหลังจากที่เขาบอกน้องสาวของอาดิตแล้ว น้องสาวของอาดิตมีข้อความหรือพูดอะไรมาบอกนันทินีก่อน ในระหว่างนั้นบันมิตูก็มาพอดี เขาก็ได้ทราบว่ามีคนใช้ชื่อเขาเพื่อที่จะได้ไปหาพระราชาซุนเดอร์โจรา บันมิตูบอกกับเสนาบดีว่าเขาไม่ได้ส่งใครไปหาพระราชาซุนเดอร์โจราเลย เขาสั่งให้ทหารไปจับตัวคนที่ใช้ชื่อเขามา ก่อนที่บัลมิตูจะกลับบ้าน นันดินีก็ได้บอกบันทิอายานให้ออกไปทางประตูหลัง จะได้ไม่มีใครรู้ นันทินีทำเช่นนั้นเพื่อที่จะสืบแผนการของกุนดาไบ นันทินีอยู่กับเบิร์นมิตูก็เพราะว่าเธอต้องการที่จะแก้แค้นแทนคนที่เธอรักมากๆ เขาเป็นวีรบุรุษมีชื่อว่าปานเด เธอบอกกับพรรคพวกของเธอที่มีชื่อว่าเทินมาให้ไปฆ่าอรุณโมจิ ในทางกลับกัน บันทิอายานไปหาพระราชินีกุนดาเวีย เพื่อที่จะไปบอกในสิ่งที่เขารู้มา เขาบอกเธอเกี่ยวกับแผนการของเปลวาตีซุล เธอบอกให้เขาไปชิมลาเพื่อที่จะไปเอาดาบจากอรุณโมจี เธอกับบันทิอายานเคยชอบกัน กุนดาเวียมีความรู้เกี่ยวกับการเมืองและการของราชเป็นอย่างดี เธอเลยยังไม่ได้แต่งงาน พระราชาซุนเดอร์โจราไม่สบาย เธอนี่แหละเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างแทนเขา แม่ของมัทุเรเกินบอกให้มัทุเรเกินเลิกวางแผนแย่งชิงตำแหน่งพระราชา เพราะพ่อเขาเต็มใจจะมอบตำแหน่งนี้ให้พระราชาซุนเดอร์โจรา แต่มัทุเรเกินไม่ฟัง และไม่ทำตามที่แม่บอก เขาอยากได้ตำแหน่งพระราชาเป็นอย่างมาก ในทางตอนเหนือ หลังจากสู้รบกับศัตรูหลายต่อหลายคน ปู่ของอาดิตบอกกับอาดิตว่าให้กลับไปที่เมืองดาจูวัดได้แล้ว แต่อาดิตตอบไปด้วยความโมโหว่าเขาจะไม่มีวันกลับไปที่เมืองนั้นเป็นอันขาด เพราะที่นั่นมีนันดินีอาศัยอยู่ ในตอนอาดิตเด็กๆ เขาชอบนันดินีมากๆ และนันดินีก็ชอบอาดิตมากๆเหมือนกัน แต่นันดินีเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีใครรู้ว่าวงตระกูลของเธอเป็นใคร เหตุผลนี้ทำให้พระราชาซุนเดอร์โจราไม่ให้สองคนนี้แต่งงานกัน หลังจากนั้นนันดินีก็หายไปไหนไม่มีใครรู้ นันดินีหายไปทำให้อาดิตเศร้ามากๆ เขาเลยเบี่ยงเบนความทุกข์ของตัวเองโดยการสู้รบกับศัตรู หลายปีต่อมา นันดินีก็ได้พบกับอาดิตในช่วงที่พวกเขาพบกัน นันดินีชอบพระราชาของบานดิยาที่มีชื่อว่าวีระบานดิยา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาดิตจะต้องสู้รบกับบันดิยา แต่บันดิยาหนีไปซ่อนตัวที่แคมป์ของเขาในป่าลึก พออาดิตรู้ว่าเขาอยู่ไหนก็รีบไปฆ่าเขาโดยทันที พออาดิตไปถึง เขาก็เห็นนันทินีอยู่กับบันดิยา นันทินีพยายามยกมือไหว้ขอร้องไม่ให้อาดิตฆ่าบันดิยา แต่ด้วยความที่อาดิตโมโหมาก เขาเลยตัดหัวบันดิยาต่อหน้านันทินีเลย จากนั้นนันทินีก็ได้สัญญากับตัวเองว่าจะแก้แค้นให้บันดิยาโดยการฆ่าเจวัตกับอาดิต ในใจของอาดิตก็เปลี่ยนจากการรักเป็นความเกลียดชัง พอนันทินีไปแต่งงานกับเบิร์นมิตู อาดิตไม่อยากแม้กระทั่งเหยียบวังของนันทินีเลย เพราะว่าจนถึงวันนี้อาดิตก็ยังไม่สามารถลืมนันทินีได้ ในชิมลา อรุณโมจีได้สู้รบกับพระราชาแมนเตอร์จนอรุณโมจีชนะ อรุณโมจีจึงไปหาอาจารย์ของเขา อาจารย์เห็นความกล้าหาญและชัยชนะของอรุณโมจี จึงบอกให้อรุณโมจีขึ้นครองราชย์เป็นมหากษัตริย์ของชิมลา แต่อรุณโมจีปฏิเสธ เพราะเขาได้ถวายตัวเองเป็นนักสู้รบเพื่อปกป้องบ้านเมือง ในฉากถัดไปพระราชินีกุนเดินบายมาที่เมืองตันโจน เธอบอกแผนการที่เธอรู้มาให้กับพ่อของเธอฟัง ปารวะเตสุนกับเหล่าบรรดารัฐมนตรีและผู้ช่วยของเขากำลังพูดคุยเกี่ยวกับแผนการของพวกเขา ก่อนที่อาดิตกับอรุณจะมาถึง ปารเวเตสุนกับเหล่าบรรดารัฐมนตรีและผู้ช่วยของเขาพูดโน้มน้าวใจพระราชาสุนเดอร์โจรา เพื่อให้มาดูระเตินขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ต่อจากนั้นนันทินีบอกแผนการต่อไปที่เธอได้คิดเอาไว้กับบันมิตู นันทินีบอกว่าบันมิตูต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้อาดิตกับอรุณกลับมาที่วังพร้อมกัน แผนการของนันทินีคือเรียกอรุณมาที่วังก่อน เพราะถ้าอาดิตรู้ว่าอรุณอยู่ในวังเขาก็จะไม่มา ถ้าหากพวกเขาแยกกันจะทำให้แผนการที่จะฆ่าพวกเขาทั้งสองสำเร็จ ในทางกลับกันผู้หญิงที่ขับเรือชื่อว่าปูรนมาพาบัณฑิตอายานไปที่ชิมลา ในขณะที่พวกเขากำลังพายเรือไปที่ชิมลา ปาเดินพาเหล่าบรรดานักเลงขับเรือมา แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเหล่าบรรดานักเลงกำลังจะไปฆ่าอารุณ ปรวตีสุระพารัฐมนตรีและนักรบไปโน้มน้าวใจพระราชาสุนเดอโจราให้บอกกับอรุณให้มาที่วัง ได้ยินเช่นนั้นเสนาบดีของพระราชาสุนเดอโจราก็ส่งคนไปเรียกอรุณให้กลับมาที่ตันโจจากชิมลา แต่กุนดาไบก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ พระราชาเลยสั่งให้คนไปเรียกอาดิตมาจากทางเหนือด้วย เพราะถ้าหากสองคนนี้อยู่ด้วยกันจะไม่มีใครทำอะไรเขาได้ ในระหว่างนี้นันทินีก็กำลังนึกและฝันว่าตัวเองได้เป็นพระราชินี ได้นั่งในที่ที่พระมหากษัตริย์ได้ครองราชย์ ในทางกลับกันบันทิอายานไปหาโปนิอาน และได้บอกกับเขาถึงข้อความที่กุนดาไบส่งมา และยังบอกสิ่งที่พระราชินีบันดีฝากมาบอกอีกด้วย บันดีกำลังจะแต่งงานกับอารุณ พวกเขารักกันมาก ในระหว่างที่อารุณกำลังกลับวัง เหล่าบรรดานักเลงของปานเดินก็พยายามที่จะฆ่าเขา แต่โมนีมาก็ได้มาช่วยเขาไว้ทัน โมนีมาเป็นคนที่ช่วยอารุณจากการจมน้ำในแม่น้ำโปนี ในขณะเดียวกัน กุนดาไบก็ได้ไปถึงที่ทางตอนเหนือ เพื่อที่จะไปตามอาดิตกลับวัง แต่อาดิตปฏิเสธที่จะกลับไปเพราะที่นั่นมีนันดินีอยู่ เขาไม่ต้องการที่จะเจอกับนันดินี เขายังฟ้องกุนดาไบอีกด้วยว่า ตอนนั้นเขาเองก็ร่วมมือและเชื่อกับพระราชาซุนเดอร์โจราเพื่อที่จะเลิกยุ่งกับนันดินี สิ่งนั้นทำให้เขาเป็นคนที่อันตรายมากๆ แต่กุนดาไบก็บอกว่าตอนนั้นการทำแบบนี้นี่แหละถูกต้องที่สุดแล้ว เพราะตอนนั้นอาดิตและพระราชาคิดถึงเรื่องของการครองราชย์ การบริหารบ้านเมือง ถ้าหากว่าอาดิตแต่งงานกับนันดินีก็จะไม่มีใครยอมรับเธอเพราะเธอเป็นเด็กกำพร้า กุนดาไบบอกกับอาดิตว่าเปิ่นวาเตสวนส่งคนไปเรียกอารุณให้กลับไปที่ตันโจน เธอบอกอาดิตว่าอาดิตควรที่จะไปช่วยพ่อและพี่ชายของตัวเอง แต่อาดิตก็ดื้อมากๆ เขายังคงยืนยันว่าจะไม่ไปตันโจนโดยเด็ดขาด ปูรนมารู้ทีหลังว่าเรือที่ผ่านไปเมื่อกี้คือเรือที่จะไปรับและฆ่าอารุณ ในระหว่างนั้น นักเลงปานเดินก็ได้พาเดินมาไปหาพระราชามหินเดิน เดินมาบอกกับมหินเดินว่าทหารของเปิลมิตูพาอรุณกลับไปที่วัง แต่ถ้าหากมหินเดินร่วมมือกับเดินมาเพื่อที่จะฆ่าอรุณระหว่างทางเลย พวกเขาก็จะได้ไม่ต้องกลัวใครในชิมลาอีก ได้ยินเช่นนั้นมหินเดินก็ยอมโดยทันที เพราะเขาเองก็เป็นศัตรูกับอารุณ ในทางกลับกัน ปูเรนมามาบอกกับอรุณว่าทหารของเปิลมิตูกำลังจะมารับเขาไปที่วัง ฟังเช่นนั้น บันทิอายานก็บอกกับอรุณว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ว่ามันคือแผนของเปิลมิตู แต่อารุณก็ยอมไปกับทหารของเปิลมิตู เพราะเขาไม่อยากจะปฏิเสธ เขาเลยวางแผนกับบันทิอายานเพื่อที่จะสลับเสื้อผ้ากัน บันทิอายานก็ไปที่วัง ส่วนเขาก็ไปกับปูรนมา เขาทำแบบนี้จะได้ไม่มีคนจำเขาได้ หลังจากนั้นทหารและนักรบของมหินเดินและปานเดินฆ่าทหารของเปิลมิตู เขาจับตัวบันทิอายานเพราะเขาคิดว่าเป็นอรุณ แล้วก็เอาไป ต่อมาเขาก็ได้รู้ว่านี่ไม่ใช่อรุณแต่เป็นบันทิอายาน เขาเลยแขวนและมัดบันทิอายานไว้ที่เรือของเขา เห็นเช่นนั้นปูรนมากับอารุณก็ไปใกล้ๆเรือที่บันทิอายานถูกมัดไว้ พอไปถึงอารุณก็สู้กับเหล่าบรรดาปานเดิน แต่ในระหว่างนั้นเองในมหาสมุทรก็เกิดพายุขึ้นทำให้เรือของปานเดินจมลงไปในมหาสมุทร ในระหว่างที่อารุณกำลังสู้ เขาก็บาดเจ็บอย่างหนักเลย ไม่มีใครหาเขาเจอ พระราชาซุนเดอโจราทราบข่าวจากเสนาบดีว่าอารุณเสียชีวิตจากการที่เรือจมลงไปในมหาสมุทร ฟังเช่นนี้แล้ว พระราชาหัวใจวายทันที พระราชินีกุนดาไบก็ช็อกมากๆ พออาดิตทราบข่าวเขาก็โมโหมาก เขาพาทหารและนักรบของเขาไปที่วัง เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างนี้นันดินีเป็นคนทำ เขาอยากที่จะฆ่านันดินีทิ้ง นันดินีก็ได้ไปที่มหาสมุทรที่เรือจมลง และหนังก็จบเท่านี้ เรื่องราวจากนี้จะอยู่ในภาคที่สองของเรื่อง The End ค่ะ